คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณลงจากเขาค้อ มุ่งหน้าไปยังหล่มเก่า แวะจุดพักรถ สวนรัชมังคลาภิเษก หรือที่ใครเรียกว่าตลาดแม้ว ที่นี่มีร้านกาแฟ กาแฟ กาแฟเตาถ่านครับ โคตรอร่อยเลย ราคาแค่หลักสิบ แต่วิวด้านหลังเนี่ยหลักล้าน ร้านนี้ชื่อว่า ม่อนซ่อนแก้ว จะซ่อนจริงหรือเปล่า แวะมาได้นะครับ มาได้ทั้งปีนะครับ
Daddy do. ป๊าป๊าทำ
แถวนี้เรียกว่าตลาดอะไรเหรอครับ
ตลาดไอของฝากของฝากสวนรัชมังคลาภิเษก
อ๋อ
ตลาดแม้วเขาเรียก
ตลาดแม้ว
และทริปการเดินทางมาเขาค้อในครั้งนี้ จุดที่ผมมาแวะณจุดนี้นะครับ ซึ่งเรียกกันอย่างเป็นทางการว่า สวนรัชมังคลาภิเษก ซึ่งชาวบ้านแถวนี้มักจะเรียกกันว่าตลาดแม้วนะครับ ที่เนี่ยมันเป็นจุดแวะพัก เป็นจุดชมวิว จุดซื้อของ ขายของที่ระลึก แล้วก็เป็นจุดใหญ่ที่สุดจุดหนึ่งบนเขาค้อนะครับ
แอปเปิ้ลหวานหวานลูกใหญ่ๆลูกละห้าสิบบาทเลยจ้าหวานหวานโลละแปดสิบ
ไหนดิ อันนี้เอาลองกินไหม
ตั้งอยู่ประมาณที่กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยแปด ถนนสาย สิบสอง พิษณุโลกหล่มสัก ซึ่งถ้าเกิดเราเดินทางมาจากเขาค้อ มาถึงแยกแคมป์สน ก็เลี้ยวขวาไปทางหล่มสักประมาณ แปด กิโล แต่ถ้าหากขึ้นมาจากหล่มสัก ก็จะอยู่ระหว่างทางก่อนถึงแยกแคมป์สน ประมาณ แปด กิโลเมตรนั่นเองนะครับชาวบ้านและชาวเขาในบริเวณใกล้เคียงจะนำสินค้าทางการเกษตร ผลผลิตจากไร่นามาขายกันอย่างแบบสดๆนะครับ รวมถึงสินค้าผักสด ผลไม้เมืองหนาวที่ import เข้ามาช่วยกันสร้างสีสันให้กับตลาดและชาวบ้านนะครับ ที่นี่นะครับมีสินค้าให้เลือกอย่างมากมาย เช่น อันนี้ก็เป็นกะหล่ำหัวใจนะครับ หวานกรอบมาก สดจริงๆนะครับ ผมซื้อลองมาทำกินแล้ว
เราจำได้ว่าเราเคยไปเก็บเมื่อสามปีก่อนมั้ง
แครอทก็มีนะครับ
น่ากลัว
อันขนาดเล็กกำลังน่ารักเลยเชียว ครับเกาหลีก็มีมานะครับ พิซซ่าไข่ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับ ช่วงนี้คนเยอะมากเลยครับ พอดีเป็นเป็นช่วงเทศกาลครับ ก็ต้องเข้าใจหน่อย แต่นี่ครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นไฮไลท์สำหรับผมนะครับ ชื่อร้านกาแฟ ม่อนซ่อนแก้วครับ อยู่สุดขอบ ชายแดนเลย เป็นเพิงร้านเล็กๆนะครับ
เดินเข้าไป เดินเข้าไปเลย เดินไปเลย
ข้างในก็จะตกแต่งแบบง่ายๆครับเป็นวัสดุที่สามารถหา
ข้างหลังมีอะไร เดี๋ยวแม่หา
ได้โดยธรรมชาติ มีต้นไม้มีมุมให้ถ่ายรูปเซลฟี่กันก็เยอะพอสมควรครับ ในนี้นะครับเป็นข้าวน้ำนมครับ ซึ่งเป็นข้าวที่ปลูกจากที่นี่นะครับ ร้านม่อนซ่อนแก้วเนี่ย จุดเด่นของเขาเนี่ย เขาจะใช้เตาถ่านนะครับในการทำน้ำกาแฟ มันเลยทำให้รสชาติของกาแฟที่นี่จะออกแบบมีกลิ่นถ่านผสมเล็กๆน้อยๆ เพราะบรรพบุรุษของเรา ก็ก่อเตาด้วยเตาถ่านกันมาทั้งนั้นนะครับ ผมว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับของกาแฟที่นี่ เขาทำกันเองครับ สองคนแม่ลูกครับ และนี่นะครับ ที่ทำให้ผมว้าวที่สุดครับ วิวด้านหลังร้านเนี่ยครับ กาแฟ แก้ว หลักสิบ แต่วิวเนี่ยหลักล้านนะครับ เป็นทิวเขาสวยงามมาก มองไกลๆนะครับ จะเห็นพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ นี่แหละครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ ม่อนซ่อนแก้วครับ ได้เสพ กลิ่น จากธรรมชาติ จิบกาแฟเย็นๆ โอ้ ไม่อยากพูด แม่งโคตรฟินเลย ตัดมาที่ภาพของ Daddy เมียนะครับ ก็ เธอมีความสุขครับกับการช้อปปิ้งครับ ผมเข้าใจนะครับว่าคุณผู้ชายหลายๆคนก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนผม กับการรอผู้หญิงช้อปปิ้งซื้อของนะครับ ไม่เป็นไรครับ กลับมาที่ร้านกาแฟเราต่อดีกว่า กาแฟสด ม่อนซ่อนแก้วครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะครับ แต่ผม ชอบ แล้วก็ประทับใจครับกับเจ้าของร้านนี้ ซึ่งคุณพี่ท่านนี้ก็ แนะนำเรื่องราวต่างๆของที่นี่ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ยังไม่สุก ยังไม่ถึงพอเป็นข้าวเม่า ค่ะ ที่เป็นเม็ดอย่างนี้เพราะว่าเขาเอาไปคั่ว
ก็ ก็หุงหุงกินข้าวตามปกติเลยใช่ไหมครับ
หุงน้ำน้อยค่ะ
คนยุค เก้าสิบ อย่างผม ก็ได้ใช้ครับเทปคาสเซ็ต เนี่ยครับเป็นจุดกิมมิคเล็กๆครับในการตกแต่งร้าน Monsornkaew นะครับ อันนี้เป็น Facebook ของที่ร้านนี้นะครับ มาอุดหนุนพวกพี่ๆเขาได้นะครับ นี่ครับ ใช้เตาถ่านจริงๆนะครับในการก่อ
แม่เอาไป
เขาเป็นเอกลักษณ์ที่นี่ลูกกาแฟถึงมันกลิ่นไม่เหมือนไง
เพราะธรรมดาขายแปดสิบ อ่า มีถ้ำด้วยนะคะ
เออได้ข่าวมาถ้ำตรงไหนอะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้ำอยู่ในตรงผาซ่อนแก้วเนี่ย
ตรงผาอยู่ในผาเหรอครับ
คือ ผาเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นหน้าผา แล้วก็หายเข้าไปในถ้ำ
อ๋อ เหมือน
ในเนี้ยค่ะถ้ำในผาเนี่ย
ใช่ใช่เหมือนได้ยินตำนานอยู่เหมือนกัน
ค่ะถ้ำผาซ่อนแก้วเนี่ย
แล้วมีใครเคยเข้าไปไหมคะ
มีค่ะ ตอนนี้ก็มีอ่านักวิปัสสนาเข้าไปวิปัสสนาแล้วก็จะมี
ใช่อยู่ร่องนี้ป่ะครับ
มีบันไดร่องเนี่ยค่ะร่องแรกเนี่ย
อ๋อไม่ใช่อ๋อที่บอกเจอลูกแก้วกลางคืนแล้ววิ่งเข้าไป
ค่ะค่ะใช่ใช่
ใช่แล้วครับ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
แต่ผาซ่อนแก้วยังไม่เสร็จยังไม่ทำยังแบบ
อ๋อ
มองไกลๆเอ๊ะอะไรวะ
อ๋อ อ๋ออ๋อก็คือถ้ำอยู่ตรงผานี่แหละค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
กาแฟใช้พันธุ์อะไรอะครับ
กาแฟ เป็นกาแฟโบราณธรรมดาค่ะ
อ๋อเหรอ
อ่ะถ้าสมมติว่าเป็นกาแฟสดอาราบิก้าน้องน้องลองไหมลองกาแฟสดสักแก้วไหม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะตังค์ ขอบคุณครับ
ค่ะ อันนี้เป็นกาแฟโบราณธรรมดาค่ะน้อง
มันมันได้กลิ่นเตาไง
เอาเอาเป็นกาแฟเตาถ่านธรรมดา
ใช่มันเลยหอมแบบ
ค่ะ
ตกแต่งอย่างง่ายๆนะครับ ใช้วัสดุอย่างสังกะสีเนี่ย มันให้ความเป็นธรรมชาติมากเลย นี่ฟักทองดอยนะครับ โอ้โห ใหญ่จริงครับ ดูจากขนาดเทียบกับฝ่ามือได้เลย ไปอุดหนุนกาแฟสดม่อนซ่อนแก้วกันได้นะครับ หาไม่ยากครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง Daddy Do ของผมด้วยนะครับ
Daddy do. ป๊าป๊าทำ.